ก็เป็นการสมควรแล้ว หลายคนจัดดอกไม้สวยสวยมาก แล้วก็ได้รับพระแสดงความรักได้แสดงความอาลัย กับทุกท่านนะให้เกียรติมาร่วมนะครับก็รอเวลา รอเวลาที่จะเข้าสู่พิธีอันสำคัญนะครับคืนนี้พระสงฆ์จะสวดพระอภิธรรม
อันนี้คุณสันทนะนะครับ เดินลงมาแล้วครับ
สี่จบจะกำหนดเป็นสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองต่อเนื่องแล้วก็หยุดแล้วก็สามสี่แล้วก็หยุดนะครับ จากนั้นก็จะได้เทียบไทยธรรม ราชปู่สายโยงเหมือน เหมือนกับเหมือนคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์เสวมเป็นผู้ทอดถวาย โดยได้รับเกียรติจากพระท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านจะได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพเป็นประธาน ในค่ำคืนนี้ครับเป็นเป็นคืนที่เป็นทางการเมื่อคืนนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะ ที่บรรดาครอบครัวตระกูลสวเหมแล้วก็ผู้เป็น ภรรยาแล้วก็ธิดา ได้บำเพ็ญกุศลนะครับก็เป็นกุศลบุญที่สำคัญเรื่องบุญ เมื่อไม่ประมาทเราก็ทำบุญอุทิศให้ท่านผู้วายชนซึ่งเป็นคนที่เราเคารพ คนที่เรารักคนที่เรารู้จัก เป็นนั้นพระสงฆ์มันเนื้อนาบุญเหมือนท่าอากาศยาน เราจะคือสิ่งพิมพ์ ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณขอบพระคุณทุกท่านนะ
ตอนนี้เรารอนะครับ
ด้วยน้ำใจไมตรีนะครับก็ขอต้อนรับ
พลเอกประวิตรนะฮะกำลังเดินทางเข้ามาในงาน
ด้วยความเคารพนะครับขอขอบพระคุณนะขอขอทางถวายน้ำร้อนน้ำชาพระคุณเจ้าด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณด้วยรักด้วยรักด้วยรักด้วยหัวใจที่ลมหายใจที่ยิ่งใหญ่ การมาของท่านสำคัญนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ
เอาละครับฝนก็เหมือนจะตกครับตอนนี้ฮะ
ครับก็พรุ่งนี้จะจะพรุ่งนี้จะงดนะครับเพราะเนื่องจากเป็นวันพระราชสมภพ จะต่อเนื่องในวันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจากนั้นก็จะสวดทุกวันอังคารครับ ขอให้ สิบเก้านาฬิกานะโดยประมาณครับขอขอบพระคุณนะขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ
ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับตอนนี้
กับพระพุทธองค์ ทรงเน้นให้พวกเราระลึกถึง ระลึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ กับเราระลึกถึงบ่อยๆ เราจะได้ไม่ประมาท นะเมื่อไม่ประมาทไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในชีวิตจิตวิญญาณไม่ประมาทในหน้าที่การงาน ไม่ประมาทในจิตตน ในจิตตนในกุศลบุญญาราศี ไม่ประมาททุกที่ไม่ประมาททุกเวลา นี่คือธรรมะที่พระองค์ได้ทรงแสดง แปดหมื่นสี่พัน ข้อเมื่อย่อแล้วก็คือความไม่ประมาทนะครับ
วันแรกถ้าไม่มาน่าเกลียดนะนะครับคุณจริงเลย ตอนนี้รอท่านพลเอกประวิตรครับกำลังเดินทางใกล้จะถึงงานแล้วตอนนี้นะ ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนตอนนี้ก็รอนะ รอถ่ายบรรยากาศนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานนะรวมทั้งท่าน
เกาเหลา
พลเอกประวิตรด้วยนะครับ
แล้วก็ น้ำแข็งใส
ซึ่ง
นะเป็น
ตอนนี้นะก็ถือว่า
มีความหวานพอดีนะหวานหอมแล้วก็เจ้าภาพ
ได้เวลา
ว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพะโกศล โกศลกุลนะท่านนายกเทศมนตรี นครพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นเพื่อนเป็นสุดเลิฟกับท่านเอ๋ชนม์สวัสดิ์สวเหมก็ท่านเคารพในท่านวัฒนาสวเหมด้วย และเป็นเรื่องมหัศจรรย์ลูกสาวท่านก็ยังเป็นเพื่อนกันอีกนะ เรียนจบจากจุฬา นะครับน้องเพลงกับผู้หมวดผู้หมวด ลูกสาวของท่านนายกนะท่านนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้นะครับก็จะเห็นเจ้าภาพรอมาต้อนรับแล้ว ท่านพลเอกประวิตรที่ด้านหน้าของงานตอนนี้ครับ อ่า ย้ายไปตรงนู้นแล้ว อ่ะ นะฮะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพนะครับนี่คือน้ำใจ
ก็รอต้อนรับนะสักพักจะ นะฮะขบวนของ พลเอกประวิตรจะเดินทางเข้ามาในงานนะครับตอนนี้เรา
วัฒนธรรมประเพณีที่ดีมากของคนไทยก็คือ
ก็จะเห็นเจ้าภาพนะ ตอนนี้อ่า
สามยามนะ
ไปตั้งขบวนรอรอรับอยู่ด้านหน้านะ
ยามเจ็บยามจนและก็ยามกาล เรามีความจริงใจ จริงใจกันนะ นะครับนี่คือภาพที่งดงามครับน่าจะมีอยู่แห่งเดียวในโลกคือประเทศไทยนะ ที่เรามี
อ๋อนายกก็มาด้วยเหรอครับ
น้ำพักน้ำแรงน้ำคำน้ำใจ
นี่ฮะ ตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทยอยเดินเข้ามาฮะ
ขอบพระคุณฝ่ายจราจรนะคือพิทักษ์สันติราษฎร์อปพรเจ้าหน้าที่รปภทุกระดับ
ของบ้านเมืองเราเนาะ ตอนนี้ อ่ะแอดอยู่
ประทับใจครับด้านนอกด้านใน
ตรงบันไดและทางขึ้นนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า
กราบขอบพระคุณ
เรา อยู่ด้านหลังตอนนี้นะ
ท่านเอ๋ชนม์สวัสดิ์สวเหมนี้ท่านนับถือหุ่นโจ้ท่านเล่าให้ฟังเมื่อตอนผ่านไปที่เกาะสีชัง
<laughs> เอาไม่เป็นไรเก็บภาพบรรยากาศประมาณนี้ก่อน
ท่านบอกว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นท่านก็ ลงเรือแล้วก็ไปกราบไปเห็น
อ่ะ
พญาวานอนหรือแห้งเจียนะ
ตอนนี้ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเข้ามาในงาน
เอาเพนั้นท่านเลย เลยได้สร้าง นะ แห้งเจียนะ หรือหมอคงนะหมอคงนั้นท่านมีกระบอง มีกระบองที่ยืดได้หดได้มีลีลามีท่าพลิกแพลง เจ็ดสิบสองท่า
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศครับ
ขึ้นไปบนสวรรค์แล้วก็ไปสู้กับ
รู้สึกว่า กระตือรือร้นมากครับทุกคนตอนนี้
ไปสู้กับเทวดาไปสู้กับพาหนะ
ใจจดใจจ่อนะรอต้อนรับท่านนะฮะ
ชนะตลอดตอนหลังมาท่านปฏิบัติธรรมท่านบำเพ็ญตบะมาเป็นเวลาเป็นพันปีนะ
รองนายกรัฐมนตรีของเรา ก็ได้ยินข่าวว่ามี
ไปได้หรือยัง
นายกรัฐมนตรีเดินทางมาด้วยนะตอนนี้ คุณ ประยุทธ์นะฮะท่านประยุทธ์เดินทางมาด้วยนะฮะ เอาละครับรถเข้ามาแล้วครับตอนนี้ฮะ เราจะเห็นรถเข้ามาในงานนะฮะ รถมาถึงแล้วครับ วิ่งมาแล้วฮะตอนนี้ฮะ รถวิ่งเข้ามาแล้วฮะ เป็นรถเบนซ์สีดำนะครับ อ่ะมาจอดแล้วครับตอนนี้ฮะ อ่ะทีมผู้สื่อข่าวนะครับก็เข้าไป ถ่ายเก็บบรรยากาศใกล้ๆนะครับตอนนี้
ขอต้อนรับพระท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับนับเป็นเกียรติเป็นบุญ
พลเอกประวิตร เดินทางมานะครับ อ่ะนี่ฮะท่านอ่าท่านพลเอกประวิตรนะฮะ
ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ครับเรากราบขอบพระคุณ นะครับท่านมาในฐานะ
เนี่ยเดินทางมาแล้วฮะ นี่ฮะ
รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ในฐานะ
รองนายกรัฐมนตรีของเรา
ท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ ทุกคนได้เปิดเส้นทางเลยนะดูแล นะครับก็ขยับห่างๆด้วยนะครับกราบขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ วันนี้คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เสเหมคงจะดีใจมาก
อ่าตอนนี้
ถือว่าท่านให้เกียรติด้วยความเมตตา
ท่านรองนายกก็เดิน เข้าไป
กราบเรียนเชิญท่านได้เข้าข้างในนะครับด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ข้างในแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะนี่ฮะ
ขอขอบพระคุณท่าน
บรรยากาศวันนี้
เกียรติที่เคารพได้เข้าข้างในเป็นบางส่วนนะครับเพื่อความสะดวก
อ่ะ ตอนนี้ นี่ฮะ ตอนนี้กำลังจะถอยแล้ว
เรียนเชิญ ข้างด้านในนะถ้าหากพอมีที่รองรับกับ
ฮะตอนนี้อยู่ในงานแล้วครับตอนนี้ฮะ
ด้านหน้ารถขออย่าด้วยนะเพราะว่า เป็นตั้งแต่ที่บูชาจะมีโอกาสเรียนเชิญ
วันนี้ก็ เป็นวันที่สวดอภิธรรมวันแรกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนนี้ครับ
วันนี้มีการสวดพระธรรมนะโดยการใช้พระสงฆ์นะครับสี่รูปนะในการสวดพระอภิธรรมนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ทยอยเดินทางมานะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่อยู่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ นะแล้วก็นักการเมืองระดับประเทศท่านสสนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะเห็น ท่านพลเอกประวิตรนะครับรองนายกรัฐมนตรีเดินทางมาร่วมฟังการสวดอภิธรรม นะแล้วก็ไว้อาลัยกับคุณ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ